เราอยู่ที่หลังสนามศุภนะครับ มาที่ Black Village Market นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตลาดที่เปิดตลอดหรือเปล่านะครับ ก็จะมีอาหารสดนะครับ แล้วก็มีของทานเล่นนะครับ มีสปริงโรลนะฮะ ซ้ายมือเป็น ขนมหวานรับฮาโลวีน เป็นเยลลี่นะครับ น่าจะเป็นตลาดสำหรับกลางคืนนะครับ ช่วงนี้ประมาณสัก3 โมงกว่าๆนะครับ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ มีร้านไอติมนะครับ เหมือนร้านยังเปิดไม่เยอะนะครับ จะเป็นบาร์บีคิว ฝั่งนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดถึงวันไหนนะครับ สแกนได้ทุกร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บาร์บีคิวไก่เผ็ดนะครับ ใช่ซ้ายมือก็เป็นลูกชิ้นนะครับ กลางคืนที่นี่น่าจะคึกคักนะครับ ไก่แดงมากเลยครับ ข้าวมีทั้งไก่แดงไก่เหลืองนะครับ เป็นร้านข้าวหมกไก่ทอด มีพ่อหมออยู่หน้าร้านด้วยนะครับ เหมือนร้านจะเปิดยังไม่เยอะนะครับ อาจจะเปิดกันช่วงเย็นๆนะครับ ทะลุไปถึงไหนวะ จุฬาหรือเปล่า น่าจะมีดนตรีด้วยนะครับ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับ มีดูหมอด้วยนะฮะ ข้างหลังก็จะไปโผล่แถวไหนวะ จุฬาหรือเปล่า ยังมีร้านเน็ตคาเฟ่อยู่ในโลกด้วยครับ ไม่น่าเชื่อ ชั้น2นะฮะ ร้านบะหมี่เป็ดด้วยดูน่าทานอยู่นะครับ โอ้เจอเซเว่นแล้ว รอดตายจากการหิวน้ำ มีผีลอยอยู่นะครับ ร้านอะไรเนาะขนมไข่ ร้านขนมไข่ จุฬาซอย14นะครับ เขามีร้านแบบนั่งทานค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าอากาศเย็นกว่านี้สักหน่อยน่าจะดูดีครับ ร้านไอติม ร้านหม่าล่านะฮะ บุฟเฟ่หม่าล่า บรรยากาศภายในร้านนะครับ ยังไม่เคยได้ลองสักทีนึงนะครับสำหรับหม่าล่า ถัดมานี่เหมือนจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับ มาดูราคาก่อนนะครับ ก็จะเป็นอาหารจานๆนะครับ ไข่เจียวก็มีนะ จะเป็นเมนูแนะนำนะครับ recommend นะฮะ ราคาเบาๆ เมนูเยอะอยู่นะครับ ร้านน่าจะเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ มีผีบนต้นไม้ด้วย ร้านจางล่าเมี่ยนนะฮะ เปิดถึง 2 ทุ่มนะครับ เราโผล่เข้ามาดูสักนิดนึงดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเหมือนข้าวขาหมูไหมนะฮะ ก็จะเป็นฟิลเหมือนเครื่องในนะครับ ตกแต่งร้านได้เก๋ไก๋อยู่นะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลังจุฬานะครับ หรือด้านข้างสนามข้างหลังโซนสนามศุภนะครับ ไม่เคยเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนเลยครับ เดินเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่านะครับ นี่ครับ ละลานตามากเลยนะครับ น่าจะเป็นอาหารและขนมและมาม่านะครับ กล่องใหญ่ใหญ่ มียี่ห้อเยอะอะไรขนาดนี้ ลองดูเองแล้วกันนะครับว่าจะอยากทานอันไหนนะครับ เห็นราคาประมาณ 65 บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นมาม่าจีน มีรายละเอียดเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีราคาเป็นไทยนะครับ นะครับ ส่วนจะอร่อยหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบจริงๆ ให้ฟีลเหมือนร้านยาเลยฮะ ดอกมะลิอบแห้งนะฮะ ดอกเบญจมาศอบแห้ง ก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับ รวมถึงปลากระป๋องก็มีนะฮะ น้ำมันพืชก็มี หน้าตาคล้ายๆกิมจิ ข้างบนเหมือนช็อกโกแลตเลยแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ ราคา110 บาท ช็อกโกแลตจริงๆด้วย ช็อกโกแลตไส้องุ่น มีหม้อนะครับ หม้อเซรามิกด้วย มีขนมจีนด้วยนะฮะ โอ้โห อันนี้เป็นมาม่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นแพ็คก็มีนะฮะ มาม่าต้มยำกุ้ง มีแต่ของแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ชงชิ่งนูดเดิลนะฮะ บะหมี่ชงชิ่งนะฮะ โฆษณาอะไรสักอย่างนะฮะ โฆษณาเตาแก๊สหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เหมือนมีขนมจีบด้วยนะฮะ มีไอติมนะครับ แล้วก็มีเยลลี่นะครับ ของมาเก๊า เครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มค่อนข้างเยอะนะครับ มีเหล้าไหมนะ ผมจะมีแต่น้ำผลไม้กับเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ อันนี้เป็นขนมเหมือนเด็กๆเลยนะครับ ดูเก๋ไก๋มากเลย ขนมอกไก่นะ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ชานมรสพืชนะครับ ชานมรสพืช นี่จะเป็นชานมรสกาแฟนะครับ โอ้แปลก ชานมธัญพืชนะครับ โอ้ มีแต่ของที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
XL Tomorrow เนาะ
White Rabbit นะฮะคือลูกอมกระต่ายรสช็อกโกแลตนะครับ ข้างล่างจะเป็นน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็ขนมหวานของเด็กๆนะครับ คืออะไรก็ไม่รู้ ซี่รสราสเบอร์รี่ ครับมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดเลยนะครับ โอ้ เมืองร้านก็อยู่ตรงด้านหลังสนามศุภนะครับอันนู้นคือสนามศุภนะครับ ในนั้นจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าใช่แหละ สภาพขนาดนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นก็แย่ละ โอเค ได้เดินทางกลับแล้วครับ ด้านหน้ามีโฮสเทลนะครับ ไปนะครับทางด้านซ้ายก็จะมีชาบีบี้เฮาส์นะครับ แล้วก็ออกไปก็จะเป็นทางโรงแรมปทุมวันพรินเซสนะครับขวามือก็จะเป็นเตรียมอุดมนะครับ